ข่าวด่วนนะครับข่าวด่วน พ่อกานต์ชัย พ่อกานต์ชัยตกลงกับ น้องอิงแบบนี้ สุดยอดเราจะได้เห็นอะไรที่แปลกใหม่อีกแล้วสำหรับ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงโดยพ่อกานต์ชัยได้ทำการตกลงกับน้องอิงเมื่อคืนนี้นะครับตกลงว่าอย่างไรตามไปดู <laughs> สนุกแน่งานนี้นะครับงานนี้สนุกแน่เลยโอ้โหสุดยอดก็ต้องบอกว่าพ่อกานต์ชัยกับน้องอิงเนี่ยสนิทสนมกันมานานพอควรเลย ก็ก่อนขึ้นเวทีน้องก็มักจะกอดพ่อกานต์ชัย แล้วก็ครอบครัวน้องอิงก็รักพ่อกานต์ชัยจริงๆนะรักด้วยความจริงใจ พ่อกานต์ชัยเนี่ยจะ คอยรับเมื่อน้องอิงมาถึงทุกครั้งแล้วก็ เป็นคนสุดท้ายที่ขึ้นไปรับน้องอิงลงจากวงหลังเต้ยลาถ้าน้องอิงขึ้นเต้ยลานะ พ่อกานต์ชัยจะเป็นคนแบบนี้เสมอสม่ำเสมอต้นเสมอปลาย แล้วก็ เมื่อคืนนี้ พ่อกานต์ชัย ขึ้นไปรับน้องอิงแล้วก็มีข้อตกลงกันบางบางประการนะครับยังไม่เล่าไปดูคลิปตอนท้ายแล้วกัน <laughs> ให้คลิปมันเล่าให้ฟังแต่ลุงบอกว่ามันมีความสุขอะ เห็นสองคนที่พูดกันแล้วตกลงกันแล้วมันมีความสุขแน่นอนเลย แน่นอนจริงเดี๋ยวให้เอาคลิปขึ้นให้ดูตอนท้าย ก็จะเล่าว่า สองพ่อลูกคู่นี้เป็นอะไรที่คู่บุญพอสมควรช่วงแรกๆสมัยก่อนตอนน้องอิงมาประมาณสองเดือนแรกนะครับ ก็พ่อกานต์ชัยก็เป็นคนไลฟ์สดแล้วก็เอาพวงมาลัยให้ทั้งน้องอิง พวงมาลัยออนไลน์นะให้น้องอิงโดยแม่หน่อยอ่ะอยู่ข้างๆด้วยนะไลฟ์สดเท่าไหร่ก็แจกคนโน้นสองร้อยคนนี้สี่ร้อยคนโน้นห้าร้อยอะไรตามที่ยอดของ ของ เอฟ ซี ส่งมาให้นะชัดเจนจดแล้วก็เดินถ่ายเอาไปให้คนโน้นคนนี้จริงๆตรงไปตรงมาอันนี้คือพ่อกานต์ชัยที่เล่าให้ฟังว่า ทำไมน้องอิงถึงได้รักแล้วก็ทำไมแม่หน่อยพ่อเอกหรือบ้านน้องอิงถึงได้รักพ่อกานต์ชัยมาก สาเหตุก็ประมาณนี้แหละแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยพ่อกานต์ชัยยังเสมอต้นเสมอปลายกับน้องอิงกับครอบครัวของน้องอิงนะครับแล้วก็พ่อกานต์ชัยนะเป็นพ่อพญา พ่อพญาก็คือเป็นองค์อินซึ่งเวลาแสดง ช่วง ลำเรื่องนะเป็นองค์อินก็ถามน้องอิงแบบสนุกสนานหลายเรื่องอย่างเช่นตอนที่พ่อเอกขึ้นไปบนเวทีด้วยแสดงเป็นพระเอกด้วยก็ถามน้องอิงว่า เทพธิดารัตนาภรณ์เจ้าหายไปไหนมา <laughs> เทพธิดารัตนาภรณ์น้องอิงบอกว่า อยู่บ้านจ้าเอ้าทำไมไม่มาอะไรเงี้ยองค์อินถามนะครับเทพธิดารัตนาภรณ์ก็บอกว่าบอกมีเสียงจ้า ออกงานหลายเลยไม่มีเสียง นี่คือความสนุกสนานเดี๋ยวเอาคลิปให้ดูช่วงช่วงท้ายๆนะครับ จะได้คุยกันก่อน แล้วก็ หัน องค์อินคือพ่อกานต์ชัยหันมาถามน้องอิงต่อว่าเอ้ย เจ้า ติดใจโลกมนุษย์ไม่อยากไม่อยากกลับไปเกิดในโลกมนุษย์แล้วเหรอ นะองค์หญิงรัตนาพรบอกว่าไม่ยังไม่อยากไปเกิดจ้าทำไมล่ะ น้ององค์หญิงรัตนาพรบอกว่าเพราะมีพระเอกมาใหม่จ้า พระเอกมาใหม่ก็คือพ่อเอกนะครับเพราะวันนั้นพ่อเอกขึ้นแสดง ตอนลำเรื่องด้วยเป็นพระเอกมาใหม่ก็หัวเราะขำกิ้งเลยเดี๋ยวดูในคลิปแล้วจะสนุกสนานนะเนี่ยลุงก็เอาเรื่องสนุกสนานเราเนี่ยมาเล่ามาพูดมาคุยให้มันสนุกชีวิตตามน้องอิงแล้วต้องได้สาระได้ข้อคิดที่ดีก็บอกว่าคนนะถ้ามีความซื่อตรง ตรงไปตรงมาแบบพ่อกานต์ชัยอยู่นานนะอยู่นาน อยู่ได้นานอยู่ได้ยาวก็เหมือนลุงผมลุงกล้าพูดได้ว่าลุงอ่ะให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ น้องตั้งแต่ลุงมีรายได้เดือนแรกยันปัจจุบันนะครับให้ทุกเดือน ให้ทุกเดือนนะมีหลักฐานก็คือไปดูย้อนหลังได้ ช่วงน้องส่งงานนะครับลุงจะจ่ายประมาณสักวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ประมาณเนี้ยแล้วแต่เงิน YouTube ออกวันไหนอันนั้นคือหลักฐานชัดเจนที่ลุง พูดว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้อีหลาน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง บ้านทุ่งคาเฟ่วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยนั่นคือหลักฐานลุง ทำด้วยความจริงใจแล้วก็ซื่อตรงต่อน้องจริงๆแล้วก็ อยากจะให้ เอฟ ซี มีส่วนร่วมในการแค่ดูคลิปของลุงไม่ข้ามโฆษณาก็มีส่วนร่วม ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้มาลัยน้องแล้วนะครับแล้วมีความสุขเห็นแล้วก็มีความสุขนะมันไม่เยอะหรอก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่มันให้ด้วยหัวใจที่อยากจะให้ ให้โดยไม่ได้หวังอะไรตอบแทนนะให้ด้วยแล้วมีความสุขอะนะเราก็ทำเรื่องราวเกี่ยวกับน้องก็แบ่งปันสิ่งที่เราได้เกี่ยวกับน้องน้องจะมีรายได้มากกับเราอะไรยังไงเป็นเรื่องของน้องอ่ะเรื่องเราคือเราให้แล้วมีความสุขเหมือนพ่อกานต์ชัยอะครับ พ่อกานต์ชัยก็ยังไลฟ์สดอะไรต่ออะไรก็ยังให้มาลัยน้องอยู่ให้กำลังใจน้องก็สุดยอดอย่างวันที่บอสโจ ได้ ติดหนึ่งมาแรงพ่อกานต์ชัยให้ไปสามพันนะ สามพันสามพันหรือหมื่นหนึ่งก็ไม่รู้นะใครรู้เม้นต์มาหน่อย <laughs> นี่แหละคือถ้ามีอะไรดีๆสอง คนที่รักกันด้วยหัวหัวจิตหัวใจก็จะมอบให้กันนะครับมอบให้กันอย่างเหมือนพ่อกานต์ชัยกับน้องอิงเนี่ยมีนัดกันแล้ว นะตกลงกันแล้วว่าจะทำอะไรไปดูท้ายคลิป <laughs> ตกลงเดี๋ยวเอาคลิปให้พูดนะลุงพูดแล้วมันไม่ศักดิ์สิทธิ์มันไม่จริงแต่เอาหลักฐานไปฟังดีกว่ามันจะจริงนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตอนที่ พ่อกานต์ชัยพ่อเอกแล้วก็น้องอิงขึ้น รำเรื่องพูดได้สนุกมากเสียงมันอาจจะไม่ชัดนะครับเพราะว่ามันถ่ายระยะไกลของแต่ละคนแต่ความสนุกมีแน่ความสนุกมีแน่ดูแล้วได้ความสุขแน่นอน <laughs> เออได้ความสุข นะเอาไปดูข้อตกลงระหว่าง พ่อกานต์ชัยกับน้องอุ๋งอิ๋งเลยดีกว่าไปดูคลิปว่าเขาตกลงกันว่าอย่างไรเริ่มเมื่อไหร่ดูครับ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยววัดยังเกาะ
วัดซอกกระเซอร์
วัดยังเกาะ วัดซอกกระเซอร์เออ
กระเซอร์มันจะใช้พ่อเขา
วัด วัดวัดซอกกระเซอร์
มันบ่เห็นมัน
มันมืดไปตั้งพุ่น ไปตั้งพุ่นไปตั้งพุ่น นั่นดิ
จงบันไดไว้แน่เด้อจ้า
เกือบอยู่ทางไหนเกือบแตะเกือบแตะทางไหน เอา เอา
โดนผู้ดังตาม
ระวังอ่ะระวังไอ้นี่มันเหยียบ
ครับครับตลอด เดี๋ยว
ระวัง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  ระวัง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  เอาเอาเราต่อไปงานจะภาพแต่งหน้าให้พ่อเด้อ
ได้
พ่อจะออกถ่ายคลิป พบปะแฟนคลับ เอฟ ซี ตอนแรกไหม
ได้เลย
เอาไอเบียร์แต่งไปจักหน่อยน้ำขวด เอาเอาเรา ต่อไปงานจะภาพแต่งหน้าให้พ่อเด้อ
ได้
พ่อจะออกถ่ายคลิป
เราไม่ฉีหลอดหรือหมอดใหม่
เวิร์กเนาะเวิร์กเนาะ มาแล้ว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 เราโทษเด้อผู้รักตาม
ต่อไปเนี้ยหลังจากงานเจ้าภาพเมื่อไหร่นะจะจะได้เห็น พ่อกานต์ชัย แต่งหน้าโดยช่างแต่งหน้าคือ น้องอุ๋งอิ๋งจะแต่งหน้าให้พ่อกานต์ชัยแล้วทำคลิป <laughs> ได้สนุกสนานกันแน่พวกเรานะครับสนุกสนานกันแน่ เอามาดูอีกอีกคลิปหนึ่งคลิปที่ พ่อเอกขึ้นรำเรื่อง แล้วมีน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็มีพ่อกานต์ชัยเป็นองค์อินนะไปดูว่าสนุกขนาดไหนดูครับ
เทพธิดารัตนพร
เพคะ
เจ้าหายไปไหนมาตั้งนาน
อยู่บ้านจ้ะ
อยู่บ้าน เจ้าคือมาเกิดมาทางสวรรค์
บ่มีเสียงร้องจ้ะ ออกงานหลาย
แล้วเจ้า ติดใจเมืองมนุษย์เลยเป็นบ่อยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์เลยเป็นบ่
บ่ทันคืนจ้ะ
บ่ท่านอยากไปเกิด
แม่นจ้ะ
เป็นอย่างที่บ่อยากไปเกิด
มีพระเอกใหม่มานำจ้ะ
เอาละ เทวดาไหม
เทวดาไม่ที่เกิดด้วยเสระบัด
เจ้าขึ้นมาทางสวรรค์แล้วเจ้ามีความรู้สึกอย่างไร พ่ออยากปาเมียมึงข้างล่างบ่ ฮะ ป๋าหรือบ่ป๋า พ่ออยากป๋าอยู่ เอาละ จะคุยกัน ให้เจ้าอยู่เมืองสวรรค์ให้อยู่
สนุกสุดยอดใช่ไหมครับ <laughs> หัวเราะไปดูไปองค์องค์หญิงรัตนาพรหัวเราะไม่หยุดเลยหัวเราะแบบสุดๆนะครับ นี่แหละความสุขที่เราได้รับจากการดูคลิปการติดตามน้องอิงเพชรบ้านแพงการติดตามสาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้สิ่งเหล่านี้ก็พอใจแล้วเราอะนะมีความสุขก็ใครมาจังหวัดกาญก็แวะเวียนมาที่ร้านลุงได้นะครับชื่อร้านบ้านทุ่งคาเฟ่ อยู่ที่ตำบลโคกตะบองอำเภอธรรมกาจังหวัดกาญ บอกว่าเป็น เอฟ ซี น้องหญิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟ ซี น้องอุ้งหญิงลด ห้าเปอร์เซ็นต์ คลิปนี้แค่นี้ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปถัดไปบ๊ายบาย